สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่รอฟังเรื่อง Everlasting Longing อยู่นะคะ เรื่องนี้ในเวอร์ชันละครนะคะ ถ่ายเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ในช่วงของการตัดต่อแล้วก็การใส่เทคนิคพิเศษนะคะ นั่นก็คือน้องซ่งเวยหลงค่ะหล่อมากๆเลย ส่วนนางเอกนั้นก็คือคุณแองเจล่าเบบี้นะคะ ส่วนนวนิยายก็สนุกมากๆเช่นเดียวกันสำหรับเรื่องนี้แล้วก็ไม่ยาวมากด้วยค่ะ เรามาต่อไฮไลท์ที่แปดเลยนะคะ ในตอนนี้นางเอกของพวกเราก็มีความสงสัยเป็นอย่างยิ่งเลยอะว่าตัวของเยลูลี่นั้นอะเขามีฐานะเป็นอะไรกันแน่นะคะ เพราะว่าเขานั้นดูไม่เหมือนโจรทั่วไป เพราะโจรนั้นนางก็เห็นแล้วว่าลักษณะของโจรนั้นจะต้องเป็นเช่นไรนะคะ แต่ว่านะคะชายผู้นี้ผู้ที่ได้พรหมจรรย์ไปจากนางแล้วเนี่ยเป็นผู้ที่ไม่ได้มีความหยาบคายนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดูดีมากๆ แล้วก็มีออร่าสุดๆค่ะดังนั้นนะคะนางเอกของพวกเราก็เลยมานั่งรวบรวมความคิดนะคะว่าความรู้ที่นางรู้เกี่ยวกับนะคะต้าเหลียวนั้นก็คือตอนนี้ต้าเหลียวนะคะในช่วงที่เป็นยุคของนางเอกเนี่ยจะเรียกว่าคีตานค่ะก็จะมีมากกว่า ยี่สิบ เผ่าด้วยกันมีทั้งเผ่าใหญ่แล้วก็เผ่าเล็กและแต่ละเผ่านะคะก็จะมีทหารนะคะอยู่ประจำเผ่าด้วยและทุกๆสามปีเนี่ยผู้ที่สามารถบังคับบัญชากองทหารทั้งหมดของแปดนะคะแปดเผ่าใหญ่ได้ก็จะต้องมีการมาประลองกันค่ะซึ่งก็จะถึงแล้วเช่นเดียวกันสำหรับปีนี้นะคะเทียบในราชวงศ์เว่ยตอนเหนือนะคะก็จะมีคำสั่งนะคะเปรียบเปรียบเทียบกับทางทางเหนือของราชวงศ์ถังแล้วก็เคยพลาดท่าต่อทางด้านต้าเหลียวมาเช่นเดียวกันซึ่งเรื่องราวต่างๆมันก็ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์นะคะนอกจากนี้แล้วก็ยังมีประวัติของเย่าจ้านตอนนั้นที่เรืองอำนาจแล้วก็ความมั่งคั่งที่แท้จริงนะคะทางฝั่งของต้าเหลียวนั้นเกิดขึ้นนะคะตระกูลเยลูเนี่ยก็คือเป็นเผ่าเยลูแล้วก็ผู้ที่มีชื่อเสียงเกรียงไกรมากๆสำหรับเผ่าเยลูก็คือเยลูอาเป่าจีค่ะซึ่งเยลูอาเป่าจีนี้นะคะก็เป็นเหมือนกับเชื้อพระวงศ์กลุ่มของชาวต้าเหลียวที่แบบรวบรวมนะคะชนเผ่าทั้งหมดมาเป็นปึกแผ่นนะคะหลังจากนั้นแล้วค่ะก็ต้าเหลียวนะคะรวบรวมมาเรื่อยๆแล้วก็อยากที่จะได้แผ่นดินของทางพื้นที่ภาคกลางนะคะก็เลยทำให้มาเนี่ยรบกวนตาซ่งอยู่บ่อยๆเช่นเดียวกันเพราะว่าอยากจะได้พื้นที่แถบนี้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะด้วยความเจริญรุ่งเรืองของต้าเหลียวเนี่ยตอนนี้ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะก็จะมีศาลเจ้าของท่านเยลูหลงฉูอยู่ด้วยค่ะซึ่งนะคะมันตรงกับยุคของถงเหอของราชวงศ์ของต้าเหลียวขึ้นครองราชย์ค่ะก็สืบเนื่องมาเรื่อยๆนะคะแล้วจักรพรรดินีที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะก็มีนะคะชาวฮั่นที่เป็นคู่ค่ะถ้าเพื่อนๆจำได้เรื่องนี้ก็พูดถึงเช่นเดียวกันสำหรับฮั่นเต๋อหลางนะคะเราได้ดูไปแล้วที่คุณ ถังเยี่ยนนะคะเป็นผู้แสดงเนาะเป็นจักรพรรดินีต้าต้าเหลียวที่ยิ่งใหญ่นะคะคู่กับฮั่นเต๋อหลางก็คือคุณโต้เสี่ยวนั่นเองค่ะก็เรื่องนั้นเพื่อนๆได้ดูกันไหมสนุกมากๆเลยนะคะเอาล่ะนี่ก็มีการพูดถึงในเรื่องนี้นะคะแล้วณตอนนี้นะคะตระกูลเยลูเนี่ยแหละก็คือเยลูลี่นี่จะต้องเป็นหนึ่งนะคะในราชวงศ์ของตระกูลนี้แน่นอนซึ่งนางเอกของพวกเราก็เก็บเก็บเก็บข้อมูลเหล่านี้มาไว้แล้วก็มีมีข้อสรุปเช่นเดียวกันแต่ว่าก็ยังไม่มั่นใจนะคะนางนั้นจะต้องหาทางรู้ให้ได้ว่าเขานั้นเป็นใครค่ะในขณะที่นางก็คิดนะคะรวบรวมข้อมูลของนางอยู่อย่างเพลินๆนั้นนางก็ได้ยินเสียงเกือกม้าแล้วค่ะว่ามาหยุดอยู่ที่นอกกระโจมของนางนี่เองนะคะจากนั้นสติของนางก็กลับมาแล้วก็นั่งค่ะนั่งอยู่ที่หน้ากระจกเหมือนเดิมเนี่ยแหละนะคะทางด้านของพระเอกของพวกเรานะคะก็เข้ามาแล้วก็มองไปรอบๆกระโจมด้านในแล้วก็เห็นนางเอกของพวกเราค่ะจินฉีลั่วนั่งอยู่ที่หน้ากระจกนะคะเขานั้นก็เข้ามาค่ะแล้วก็อยากจะโอบกอดจากด้านหลังนะคะแต่ว่านางเอกของพวกเราก็มีการแข็งขืนตัวเอาไว้นะคะก็เขานั้นก็ก้มมองตัวเองเอ๊ะหรือว่าข้านั้นจะไม่สะอาดแต่ว่าเขามองมือแล้วก็บอกมือข้าก็สะอาดดีจากนั้นนะคะเขาก็ดึงค่ะดึงนางเอกของพวกเรานะคะเข้ามาในอ้อมแขนของเขาจนได้ค่ะแล้วทีนี้เขาก็บอกว่ามาอย่าขยับนะนี่คือหูของเจ้านะคะเขาก็ไปซุกไซที่หูของนางจากทางด้านหลังเจ้าต้องทำตัวดีๆนี่นี่ทำแบบนี้สิอย่าขยับปะดีแล้วค่ะแต่ว่านะคะนางเอกของพวกเราก็นิ่งอยู่ได้แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะจากนั้นค่ะนางก็หันหน้าของนางนะคะมาหาคือตอนนี้พระเอกของพวกเรากอดนางจากทางด้านหลังนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นพอนางเอกหันกลับมาปุ๊บมันก็เป็นอยู่ในรูปที่หน้าของนางไปซบกับอกของพระเอกของพวกเรานะคะ <laughs> ทีนี้ค่ะพอซบเสร็จแล้วนะคะนางก็พูดขึ้นมาบอกว่านี่เอ่อข้าขอถามหน่อยสิเจ้าอ่ะเป็นใครกันแน่ก็คือถามว่าท่านเป็นใครกันแน่นะคะแต่ว่าพระเอกของพวกเราก็ไม่ตอบคำถามนั้นค่ะก็เงียบไปแล้วก็บอกว่าข้านั้นก็เป็นโจรที่ปล้นเจ้ามายังไงล่ะจากนั้นนะคะพระเอกของพวกเราก็เชิดคางนางเอกขึ้นแล้วก็พูดแบบว่าเออเนี่ยนะข้าจะต้องเก็บเจ้าไว้แล้วก็ไม่มีทางปล่อยเจ้าไปแน่ๆก็คือประมาณว่าให้นางเอกคิดว่าเขาเป็นโจรนะคะ <laughs> ทีนี้ค่ะนางเอกของพวกเราก็บอกว่า ข้าคิดว่าถ้าท่านต้องการผู้หญิงเนี่ยรอบกายท่านก็ผู้หญิงก็คงไม่ขาดหายหรอกจะมาต้องการนางทำไมนะคะเห็นนางเป็นแค่โสหรือไงนะคะ <laughs> โอ้ยแต่นะไม่ค่อยชอบแบบพูดเลยเนาะผู้หญิงที่พูดแบบว่าเออเห็นฉันเป็นโสเภณีหรือยังไงทำไมนะคะทำไมเจ้านั้นถึงทำแบบนี้กับข้านะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะทางด้านของพระเอกของพวกเราก็บอกว่าทำไมเหรอก็ข้านี่ก็คิดจะแต่งงานกับเจ้าเหมือนกันนะเจ้าไม่คิดที่จะแต่งงานหรือไง นางเอกของพวกเรานะคะก็แบบสะบัดหน้าพึบเลยค่ะไม่ได้พูดอะไรออกมานะคะพอพระเอกของพวกเราเห็นนางเอกสะบัดหน้าพึบแบบนั้นนะคะเขาก็ไปดึงค่ะคางของนางเอกแบบไปเชยคางมาหันกลับมาที่เขาแล้วก็ถามว่าเจ้านั้นต้องการที่จะไปอยู่กระโจมข้างนอกแล้วก็ทุกๆสี่ชั่วโมงนี้เจ้าจะไม่ขาดจากผู้ชายเลยใช่ไหมก็คือเหมือนกับว่าเหมือนกับผู้หญิงซีเซียสองคนที่หนีไปแล้วอ่ะนะคะที่โดนปล่อยตัวไปนะตรงนั้นแหละค่ะทีนี้นะนางเอกของพวกเรานะคะก็แบบเอ้ยไม่อยากจะแบบเถียงอะไรอีกแล้วเพราะว่าแบบมีอะไรก็จะขู่นะคะให้ไปเป็นข้างนอกเงี้ยให้ไปแบบมีผู้ชายเยอะๆข้างนอกอะไรอย่างนี้นะคะนางเอกก็เลยถามบอกว่าอ่ะก็ฉันก็แค่ถามไปอ่ะข้าถามไปประโยคเดียวเท่านั้นน่ะว่าว่าเจ้าน่ะเป็นใครกันแน่ข้านั้นไม่มีสิทธิ์ถามเลยใช่ไหมนะคะนางเอกของพวกเราก็พูดไปก็กัดฟันไปค่ะพระเอกของพวกเรานะคะพอเห็นว่านางเอกนั้นต้องการจะรู้จริงๆค่ะเขาก็เลยนะคะเลยปล่อยจากที่จับคางของนางเอกเอาไว้แล้วก็แบบยืนขึ้นแล้วก็บอกว่าข้าก็ยังจำได้ว่าข้านั้นน่ะก็เป็นลูกของท่านข่านนั่นแหละแห่งตาเหลียวผู้ซึ่งก็มีอำนาจนะเนี่ยพอรู้แล้วอ่ะข้าน่ะมีอำนาจเจ้าน่ะก็จับข้าไว้แน่นๆแล้วกันไม่ต้องกังวลหรอกถ้าเจ้านะอยู่กับข้าเนี่ยก็ไม่มีใครกล้าที่จะทำลายเจ้าแล้วเจ้าก็จะเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ได้รับชัยชนะเพราะว่าเออเขานั้นจัดแม่ของเขาไว้เป็นอันดับหนึ่งนะคะสำหรับเยลูลี่แล้วก็ให้นะคะภรรยาของเขานี้เป็นอันดับสองเขาก็เลยพูดบอกว่าเนี่ยเจ้าเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงนะคะอีกคนหนึ่งที่แบบว่าได้รับชัยชนะเวลาที่อยู่ในใต้ตาเหลียวค่ะนางเอกของพวกเราจินฉีลั่วพอได้ยินนางก็พูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาเลยนะก็บอกว่าโอ้ขนาดนั้นเลยเหรอข้านั้นไม่กล้าที่จะแบกรับความมีเกียรติขนาดนั้นในต้าเหลียวหรอกเอาละค่ะนางเอกพูดแบบนี้นะคะเยลูลี่พระเอกของพวกเราอารมณ์ขึ้นปี๊ดอีกแล้วค่ะทำไมเหรอนี่เจ้าต้องการที่จะเป็นโสเภณีในค่ายนี้จริงๆเหรอเจ้านั้นอยากที่จะเรียนรู้วิธีที่จะทำให้ผู้ชายนั้นสนุกด้วยร่างกายของเจ้าตอนนี้เลยไหมแต่ว่านะข้าต้องขอบอกเจ้าเจ้าควรจะฝึกกับข้าก่อนเพราะว่าเจ้านั้นตัวแข็งเหมือนท่อนไม้ตัวก็เย็นเหมือนศพเจ้านั้นไม่ไหวหรอกที่จะไปรออุทิศตัวให้กับผู้ชายทั้งโลกก็คือให้กับผู้ชายตาเหลียวอะไรแบบนี้นะคะนางเอกของพวกเราโมโหค่ะขึ้นเช่นเดียวกันหุบปากนะคะจากนั้นนางก็ประมาณว่าจะตบเออแต่ว่ามือมันก็แบบโดนล็อกนะคะพระเอกเร็วค่ะพระเอกไม่ยอมโดนตบนะคะก็โดนคว้ามือของนางเอาไว้นะคะแล้วก็บอกบอกว่าเจ้านั้นไม่มีโอกาสตบข้าอีกแล้วเจ้านั้นจะต้องเป็นฝ่ายที่ยอมข้าด้วยตัวของเจ้าเองนะคะนางเอกของพวกเราก็เจ้าเจ้านี่ แล้วหลังจากการยื้อยุดนะคะ ฉุดกระชากไปมาเนี่ยก็เหมือนการเล่นกันเนาะ <laughs> เหมือนการเล่นกันนะคะ แต่ว่านางเอกของพวกเราเครียดมากค่ะ ทางด้านพระเอกนะคะ ก็ทิ้งตัวลงไปบนเตียงค่ะ แล้วก็แบบจับนางเอกนะคะ ถอดเสื้อผ้าหมด แล้วก็กอดนางเอกเอาไว้นะคะ แล้วเขาก็กระซิบที่ข้างหูของนางเอกนะคะ บอกว่าเนี่ยเจ้ารู้ไหมว่ายิ่งใกล้ทางเหนือมากขึ้นเท่าไหร่น่ะอากาศนะมันก็จะยิ่งหนาวขึ้นมากเท่านั้นนะ จากนั้นเขาก็กอดนางเอกแน่นๆนะคะ แล้วก็นอนหลับไปเลยค่ะ เพื่อนๆ ส่วนนางเอกของพวกเรานั้นก็ต้องนอนในในแบบที่เปลือยกายนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้โดนทางด้านของพระเอกนั้นล่วงเกินอะไรมากไปกว่านี้ แต่ก็โดนนอนกอดทั้งคืนนะคะ หลังจากนั้นค่ะนิยายก็บอกว่าผ่านไปครึ่งเดือนนะคะ พวกเขานั้นเดินทางเข้ามาถึงเมืองหลวงของต้าเหลียวนะคะ ซึ่งนางเอกของพวกเราก็สังเกตเห็นว่ามีอัศวินนะคะ ที่ขี่ม้าโอ้โหเป็นกองเลยค่ะ ก็มีหลายกองนะคะ มารอต้อนรับทางด้านของเยลูลี่นะคะซึ่งเป็นพิธีการที่แบบว่าแสดงถึงเยลูลี่นั้นมีเกียรติเป็นอย่างมากในเมืองหลวงของต้าเหลียวค่ะ แล้วทีนี้ก็ได้ยินน่ะนางเอกก็ได้ยินนะคะ เสียงแบบต้อนรับจากประชาชนจากสองฟากฝั่งหลังจากที่เข้าประตูของเมืองหลวงต้าเหลียวมาแล้วก็ทำให้นางแบบรู้ชัดๆเลยว่าทางด้านของพระเอกจะต้องเป็นเชื้อพระวงศ์แน่ๆนะคะ เพราะว่าชาวต้าเหลียวทุกคนเลยค่ะก็ออกมาแล้วก็มีนะคะที่เขาเรียกแบบว่าเป็นขุนนางอ่ะของทางท่านขานก็ออกมาต้อนรับนะคะเยลูลี่ด้วยนั่นเองค่ะ ก็มายืนรอกันตั้งแต่ตรงบริเวณของของทางด้านที่จะเข้าประตูต้าเหลียวเลยนะคะ แล้วก็ยืนรอไปจนถึงริมทะเลสาบโน่นเลยค่ะยาวๆเลยนะคะทีนี้ทางขบวนของเยลูลี่นะคะ ก็มาเรื่อยๆแบบเท่ๆนะคะ เพราะว่าเขามีเออเอากลับมาทั้งค่ายนั่นแหละเอาง่ายๆค่ะ ก็ทหารที่เป็นองครักษ์เขานะคะ อย่างน้อยก็ต้อง สิบสองอ่ะ สิบสอง ม้า สิบสอง คนนะคะ ก็ตามหลังมาแล้วก็เอ่อมีนางเอกของพวกเรา แล้วก็มีขบวนนะคะ ที่ตามมาอีกที่ลื้อกลับมาทุกอย่างนะคะ ก็ถือได้ว่ากลับเข้าเมืองหลวงค่ะ อย่างอย่างเต็มตัวนะคะ ทีนี้ทางด้านของตำแหน่งนะคะ สังฆราชค่ะ ก็น่าจะเป็นราชครูไหมของทางของทางขานนะคะ คือ ดิกชันนารี แปลว่าสังฆราชนั่นแหละ ก็มายืนรอเขาด้วยนะคะ แล้วก็ส่งสายตาพิจารณามาค่ะ แล้วก็เห็นว่าโอ้ตายแล้ว ก็คือไม่ได้เห็นนานก็ทำการคารวะ แล้วก็เรียกเขาว่านายน้อยนะคะ ท่านขานน้อยจากนั้นค่ะ ทางด้านของเอ่อราชครูนะคะ หรือว่าสังฆราชเนี่ยก็ได้มองเห็นด้วยว่ามีผู้หญิงนะคะ มากับท่านขานน้อยด้วย แล้วก็มองค่ะ เอ๊ะ เป็นผู้หญิงชาวฮั่นนี่นานะคะ ก็ทุกคนก็มองกันแบบแบบ คือมองด้วยสายตาแปลกๆนะคะแล้วก็อยากจะถามแต่ก็ยังไม่ถึงโอกาสที่จะได้ถามสักทีนะคะทีนี้ค่ะพอเดินทางมาจนถึงนะคะกระโจมคือชาวต้าเหลียวเนี่ยเขามีพระราชวังนะเพื่อนๆแต่ว่าพวกเขาอะชอบอยู่กันกระโจมค่ะกระโจมก็เป็นกระโจมอันหรูหรานะคะนางเอกของพวกเราเข้าไปนะคะนางเอกนี้จะมีนะคะคนใช้ประจำตัวอยู่ประมาณเจ็ดคนค่ะสี่คนนะคะก็จะคอยช่วยแบบนางเอกนี่ในการแต่งตัวในการอาบน้ำนะคะแล้วก็นอกนั้นก็จะช่วยงานจิปาถะทั่วไปค่ะเพราะฉะนั้นนางเอกของพวกเรานะคะก็ได้รับการดูแลอย่างดีพอนางเอกเข้ามาในกระโจมนะคะที่พักของทางด้านเยลูลี่เนี่ยก็เห็นว่ามีแต่ของแบบไฮเอ็นทั้งนั้นเลยเป็นแต่ของแบบเครื่องลายครามเครื่องประดับคือแสดงถึงความ ร่ำรวยนะคะแล้วก็ความรุ่งเรืองของชาวต้าเหลียวเป็นอย่างมากค่ะตอนนี้นะคะหลังจากที่เดินทางมาเป็นเวลาครึ่งเดือนแล้วมาถึงณจุดนี้เนี่ยก็ทางด้านของคนใช้สี่คนนะคะก็พานางเอกนี้ไปอาบน้ำค่ะอาบน้ำในอ่างนะคะแล้วก็สระผมเรียบร้อยเลยผมนางเอกของพวกเรานะคะก็เปียกไปถึงครึ่งหลังกระจายอยู่เต็มหลังของนางเลยนะคะนางนั้นนะคะตอนนี้ก็ห่มด้วยเหมือนกับเป็นหนังเฟอร์บางๆละคืออาบน้ำเสร็จแล้วนะคะแล้วก็เหมือนกำลังจะแบบเช็ดผมไปเช็ดผมมาก็มีผู้ช่วยนั่นแหละค่ะแต่พอพระเอกของพวกเรานะคะเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็ทุกคนก็แบบรู้งานค่ะเหล่าบรรดาผู้หญิงนั้นก็ออกไปกันหมดเลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะพอเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็คือมองแล้วก็ถามว่าเจ้าต้องการอะไรเพิ่มอีกไหมนะคะทางด้านของนางเอกของพวกเราก็บอกว่าคือที่เนี่ยคือต้าเหลียวใช่ไหมถ้าอย่างเป็นแบบชาวซ่งอะไรอย่างเงี้ยอย่างคนธรรมดานะก็สามารถมีภรรยาได้ถึงสามคนแล้วก็มีสนมได้ถึงสี่เลยนะก็คือมีอนุภรรยาหรือว่าเมียน้อยได้ถึงสี่คนนะคะแล้วสามารถจะแต่งเมียได้ถึงสามเมียแล้วก็มีเมียน้อยอีกสี่คนนับประสาอะไรกับระดับแบบแบบเจ้าแบบท่านอะไรแบบเนี้ยท่านขันน้อยแล้วท่านจะมาแบบสนใจข้าทำไมละปล่อยข้านะกลับไปที่แบบต้าฮั่นกลับไปที่ต้าซ่งเถอะเขาคือนางไม่อยากอยู่นะคะก็ไปกระตุ้นความโกรธของพระเอกอีกเนาะประมาณว่ายังไงเจ้าก็ต้องอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยคือเจ้าเป็นผู้หญิงของข้านะคะจากนั้นค่ะก็แบบมีการเช็คด้วยว่า นางเอกของพวกเราเป็นประจำเดือนหรือเปล่านะคะในขณะที่แหมก็กำลังจะแบบหยอกล้ออีกแล้วเนาะสำหรับพระเอกเราชอบแกล้งนางเอกนะคะหลังจากนั้นนะคะก็มีเสียงเอะอะโวยวายอยู่ด้านนอกค่ะก็เป็นลูกพี่ลูกน้องของเยลูลี่นะคะพอเขาได้ยินว่าเลลูลี่เอ่อเยลูลี่พระเอกของพวกเรากลับมาที่ต้าเหลียวในเมืองหลวงแล้วเนี่ยพวกเขาก็เลยจะมามาเยี่ยมค่ะแบบประมาณว่ามาดูเนาะกลับมาแล้วคิดถึงอะไรแบบนี้จะเข้ามาทักทายค่ะน้ำเสียงของพวกเขาก็เกี้ยวกาดดังมากนะคะคือตาชาวต้าเหลียวจะพูดเสียงดังไงซึ่งก็ทำให้นางเอกของพวกเรานะคะก็มีความตกใจเช่นเดียวกันทางด้านของพระเอกนะคะก็บอกว่าอืมได้ได้แป๊บหนึ่งนะจากนั้นก็ให้นางเอกของพวกเรานะคะนอนลงไป นอนลงไปบนเตียงก่อนแล้วก็ดึงผ้าห่มนะคะมาคุมค่ะคุมตั้งแต่แบบปลายเท้าจนถึงแบบไหล่ของนางเอกเลยปิดเอาไว้หมดเลยแล้วก็บอกว่าเจ้าเนี่ยอยู่ที่นี่นะส่วนข้านั้นจะออกไปพบพวกเขาค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะพระเอกของพวกเราค่ะก็เปิดนะคะกระโจมแล้วก็ออกไปแต่ก่อนนะคะก่อนที่จะเดินไปเปิดกระโจมเนี่ยเขาอะพอห่มผ้าแล้วเขาก็แบบฟุดฟิตฟุดฟิตที่จมูกแล้วก็บอกว่าเอ้ยตัวเจ้านี่มันหอมจังเลยนะคะจากนั้นค่ะเขาก็ฝังศีรษะของเขานะคะก็คือเอาเอาหน้าของเขาอะไปซุกที่ซอกคอของนางเอกก่อนนะคะเพื่อที่จะสูดกลิ่นหอมอันนั้นหลังจากที่แบบว่านางนั้นอาบน้ำน่ะนะคะอาบน้ำเพิ่งเสร็จอะไรแบบนี้แล้วจากนั้นก็บอกว่าเจ้านอนรอข้าไปก่อนนะเดี๋ยวข้ามา จากนั้นนะคะพระเอกของพวกเราก็เดินออกจากกระโจมไปค่ะทิ้งให้นางเอกของพวกเรานะคะก็มีความรู้สึกกลัวเช่นเดียวกันเพราะว่าที่นี่ตอนนี้นางไม่รู้จักใครเลยแล้วที่นี่ก็คือใจกลางของต้าเหลียวแล้วก็นางเอกของพวกเราก็นึกถึงสายตานะคะของคนที่ทุกคนเรียกว่าสังฆราชน่ะของทางของทางต้าเหลียวที่มองนางแวบเดียวก็รู้เลยว่านี่เป็นผู้หญิงชาวฮั่นนะคะแล้วก็มีการมองด้วยหางตาแบบที่เป็นสายตาแปลกๆก็แล้วกันค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของไฮไลท์นี้นะคะเดี๋ยวตามหวานไปในไฮไลท์ที่เก้าค่ะมีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ